โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแม่น้องปามี่อีกแล้ว มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ออกมาไกลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็มาหาน้องอีกคนหนึ่งแต่บ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะ โดยแม่น้องปามี่ก็มาครั้งแรก โดยเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยไปถามเพิ่นว่าชื่อจั่งใดเนาะอายุเท่าใดโดยแม่น้องปามี่ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเข้าไปพร้อมๆกันเลยเนาะโดย โดยอันนี้ก็อยู่อยู่หน้าเพิ่นเนาะเนาะนี่ก็อยู่หน้าเพิ่นเนาะพี่น้องโดยเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเด้อไปเลยอ้าวสบายดีบ่าวพรชัย
สบายดีว่าเอ้ย
ตั้งครับบ่
แม่น้อง
สบายดี
สบายดี
ปามี่
โดย
สบายดี
สบายดีบ่าวสีพองโดย
เจ้าสบายดีเนาะ เอฟ ซี ก็
สบายดีน้อง
สบายดี
โดย
ไปก่อนมาถึงทางน้องเพิ่นเพิ่นนั่นเลยแล้วก็
นี่เขาก็มาเป็นครั้งที่สองกับบ่าวสีฟอง
โดย แล้วก็ทางช่องบ่
อันนี้ ทาง
พรชัยเนาะ
โดยบ่าววันชัยก็มาเป็นทีแรกยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นอยู่เนาะโดย
เพิ่นยัง โดย
โดย
ขออนุญาตถามเด้อ
โดย
น้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อเตี้ย
ชื่อเตี้ยน้องเตี้ยเนาะอายุจักปีเนาะ
โดย ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปีโดยยังเป็นรุ่นน้องเราอยู่เนาะ
โดย
โดย
อันนี้แม่น้องปามี่กะเพิ่งมาครั้งแรกเนาะกะสิถามชื่อเสียงเรียงนามน้องเพิ่นเนาะ
โดย
โดยน้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อเตี้ย
ชื่อเตี้ยอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหกปี
โดย อ๋อ โอเค โอเค
เป็นจังไดมื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวจ้างบ่
ฝนมันตกบ่ได้ไป
เออบ่ได้ไปนะเมื่อวานนี่ไปบ่เมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้ออกมาขนข้าว
เพิ่นเข้าในหน้านี่บ่
โดย
โอ้คือว่าเรียบร้อยเนาะ
โดย
โอ้วิทย์เพิ่นแล้วจ้ะ <laughs> เพิ่นบ่ห้ามแล้วก็ฝนเรียบร้อยแล้วอืมเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไปมีแต่ว่าคนเข้าไว้เนาะ
อืม
โดย
เป็นจังไดมีคนทักเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นหมู่อยู่บ่ในเฟซใน ไลน์ มี
มีอยู่
อืม
พี่น้องทางไหนเด้ทักมาน่ะ
อยู่เวียงเพิ่นว่า
โอ
โอ้อยู่เวียง
้
โดย
แล้วเพิ่นได้เป็นนำมานำช่องใดลุงใหญ่บ่
ช่องลุงใหญ่
อืมนำช่องลุงใหญ่ทางช่องบาสิพ้องก็มีอยู่หัก
อืม แต่ว่า
เพิ่นเพิ่นยังบ่มาว่าอยากได้เฟซน้องเนาะแต่เพิ่นก็มีเว้าอยู่ว่าอยากได้เฟซน้องก็ให้ทักมาทางเฟซบาสิพ้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทักมาก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นเนาะ
ยัง โดย
แล้วก็มีหลายคอมเมนต์ที่ว่าเข้ามาทางช่องบาสิพ้องก็ว่าสงสารน้องเพิ่นที่ว่าเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ
โดย
อืมเป็นแม่หม้ายเนาะมีลูกผู้เดียวก็น่าสงสารเพิ่นว่า
แม่น อันนี้เฮา
เอฟ ซี
มาครั้งที่สองก็จะปล่อยโอกาสให้ทั้งแม่น้องปามี่เนาะแล้วก็บ่าวไซนี่ตามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาค่อยอัป้เดตไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะทางเฮานี่ก็อ่าได้เข้ามาหาทางอ่าสาวเตี้ย
โอ สเตียอืม
นี่ก็ อ่าฝนตกฝนรินทางเพิ่นก็บ่ได้ไปหาเกี่ยวข้าวเนาะ
โดย
โดย
อืม
แต่ทางนั้นน้องน่ะบ่ได้ยังบ่ได้กลับบ้านตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ได้กลับบ้านเลยบ่
ยัง
โอ้
ยังอยู่นำเอื้อยอยู่
โดย
โอ้แต่มื้อใดจะสิกลับ
บ้านคนข้าวเพิ่นหมดนี่แล้ว
โอ้แต่ว่าเพิ่นเกี่ยวเรียบร้อยเบิดแล้วบ่นี่
อืม
ยังสองไร่
อ๋อแม่น้องแม่น้องปามี่ขอถามเนาะว่าน้องเพิ่นมีลูกจักคน
สองคน
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้ชายผู้หนึ่ง
โดยอ๋อเป็นแม่หม้ายเนาะ
โดย
อืม
แต่ทางน้องนี่ก็มื้อใดสิเมื่อน่ะน้องว่าเมื่อกี้น่ะ
มื้อวันศุกร์
เก็บผลข้าวแล้ววันศุกร์
โดย
โอ้เมื่อน่ะเฮิงบ่ได้สิมาหรือว่าเกี่ยวข้าวแล้วพุ
เกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้
เอ้าอันนี้บ่ได้แม่นนาเจ้าบ่ซะ
นาเอื้อย
อ๋อ
อืม
นี่เราคืออยู่หน้าเอื้อยเพิ่น
โดย
น้องก็มีไร่มีนาอยู่บ่เนาะ
บ่มี
อ๋อ
อยู่พู้นก็เฮ็ดนาหญ้า
อ๋ออ๋อแต่ก่อนน้องไปอยู่เรือนย่า
โดย
อ๋อบัดทีนี้แฟนเสียเนาะ
โดย
แล้ว
เพิ่นเสียก็เลย
อ๋อ
ปัจจุบันนี้อยู่เรือนน้องเองหรือว่ายังอยู่บ้านย่าอยู่
ยังอยู่บ้านย่า
อ๋อ
อืม
พอมาเกี่ยวข้าวช่วยเอื้อยแล้วก็ไปหารับจ้างพร้อม
โดย
โอ้
แต่มื้อนี้ฝนตกก็บ่ได้ไปเนาะ
โดย
แต่อันบ่อนนาเอื้อยอยู่นี่ก็เป็นนามูลนามังบ่นาพ่อแม่ตะกี้บ่หรือว่าแนวใด
นามูล
โอ้นามูลบ่เนี่ย
โดย
โอ้
อ๋อ
จ้ะๆ
พ่อแม่น้องไปไสคือบ่เห็นซะ
เสียหมดแล้ว
โอ้พ่อแม่เสียหมดแล้ว
โดย
โอ้อันนี้คือมาอยู่นำเอื้อยหรือว่าอยู่นำย่าซื่อเนาะ
อ๋ออันน้องน้องของ เอ้ยลูกของน้องบ่นี่นะ
ลูก นี่คือลูกเพิ่นเนาะ
นี่ลูก
ผู้ ผู้นี้
ลูกชายหล่ะ
ลูกชายหล้าผู้หญิง
อ๋อ
อ๋อ
อยู่เทิง
หึเป็นหยังคือว่าคางดำๆเป็นหยังน่ะ
อ๋อ
ตกแต่กกมักสีดา
โอ
โอ้
นี่แหละค้นดื้อเนาะมื้อนั้นเฮามาเห็นก็ยังบ่ได้เป็นหยังเนาะเพิ่น
แม่น
โดย
เออ
มามื้อนี้มีแป้วเลยห่ำเอ้ยนี่แหละคนขี้ดื้อ
นี่คือลูกชายติ
อืม
โดย
ชื่อน้องหยังเนาะ
บาร์บี้
น้องยังนี่
โอ้น้องบาร์บี้
โดย
โอ้ระวังนะมันดีดเจ้าของไงลูก
เออปึ๊บเข้าแขวเนี่ยอีกนะฮะ
อืม อืมคนขี้ดื้อเอ้าเนาะ
กำลังดื้อเนาะเด็กน้อยเนาะ
มามื้อนั้นข้างเพิ่นก็บ่ได้เป็นแบบนี้มานี่เป็น
ข้างเป็นพีพร้อมใส่แข่ง
โอ
โอ้้ได้เบิ่งอะต้องไปเขาเบิ่ง
เจ็บเด้อหั้นเนาะเจ็บบ่
เจ็บเด้เนาะ
อืม
ได้ทาหยังอยู่บ่นี่
<laughs> เจ็บ
บ่ได้ทาหยัง
น้องเพิ่นเจ็บเด้อค่ะ
อื มบ่ได้ทาหยัง
โดย
เฮ้ยเอาปูนเอาหยังก็ทาเนาะบ่ว่าให้ให้มันให้มันเต้นไปใส่
สามหม้อง
อืม
อยู่ในขานี่
ได้กินข้าวกินน้ำนะบ่
อ๋อสามเลยติ
โดย
กินแล้วเนาะ
โดย
ข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้
กินข้าวกับตำบักถั่ว ขั่วจิหล่อ
อ่า
โอ้
เนาะ
ไปขุดจิรอนำมื้อนี้
โดย
โอ
ถือว่าอาหารบ้านเฮา
้
อิหยัง
หลักๆก็จั่งซี้แหละเนาะ
โดย
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
ขุดจิหล่อก็ไปนำอันนี้นะ
หลังจาก
ไปขุดตามโคกนี่บ่
แถวไร่นา
อ๋อเบิ่งก็ทรงสิหากินง่ายเนาะมีแต่ป่าหาขุดง่ายดอกจิหล่อก็
โดย
บ่ได้หาขุดไปขายนำบ่
อันนี้
บ่
โอ้หามามีหยังนี่เคยกินบ่นี่
ทูนแม่ลูก ทูนได้ไหม
<laughs> เคยกินบ่เนี่ยเอ้ยเกะให้แม่เกะเด้อน่ะลองมันเหี่ยเด้อ
อันนี้ทางเฮาเข้ามานี่ก็หลักๆก็มาอัปเดตเรื่องราวเพิ่นเนาะก็คือ
อืม เลย
อ่าทางเรานี่เป็นแม่ม่ายพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าอันนั้นเอื้อยบ่สบาย
เลย
โดย
ดี
ไปเอื้อยบ่น่ะเออสบายดีนะ
อันนี้เอื้อยบ่โดยสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ
อ่ามีทั้งเอื้อยทั้ง
โดย อันนี้คือเอื้อยเอื้อยของส
เอื้อยของสาวเตี้ย
เอื้อยแท้ๆเลยนี่เนาะ
เตี้ยเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
อ่า
โดย
ไปไสบัดนี้
ที่เมื่อข้าวสาร
โอ
อ่า
้
ไอ้ทั้งครอบครัวของน้องเตี้ยนี่มีอยู่กันจักคนนี่
โอ้
พี่น้องนั่นทั้งหมดน่ะแปดคน
อ๋อ
อ๋อ
แต่เพิ่นก็ไปอยู่บ้านเมียเพิ่นอยู่บ้านผัวเพิ่น
โดย โดย
คือสร้างครอบครัวไปมันแล้ว
โดย
โดยโดย
อีกอย่างพ่อแม่ล้มหายตายจากไปเบิดแล้วเนาะ
<laughs>
โดย
อือคนที่อยู่ก็ได้สร้างครอบครัวไปอยู่ไผมันแล้ว
โดย
ก็มีหลายๆเป็นทางอ่า เอฟ ซี เนาะติดต่อมาอยู่
เอ้ย อุ้ยอย่าเฮ็ดนะลูก
บ่ศิลาก็ได้ถามอ่าไทยทางน้องเพิ่นอ่าว่ามาอัปเดตอีกแน่เพิ่นว่าทาง เอฟซี
เลย
ก็ขอมาบ่ศิลาก็มาครั้งที่สองเนาะก็มาอ่าเจาะลึกข้อมูลหรือว่าอ่าทางสเตียเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดลูก
อ่า
โอเคเนาะเนาะ
ไปแล้วนี่ว่าจังไดอัน
อืม
คนยังบ่เคยมาฮู้จักเรื่องราวแล้วเนาะแม่น้องปามี่กับบ่าวพรไซ
อืม
โดย
อยากรู้
แม่น้องปามี่ก็ยังบ่ค่อยมีคำถามหลายเนาะพี่น้อง
อยากรู้หยังเนาะ
ขอ
อยาก
ก็
อนุญาตถามเนาะเลิกกับผัวนี่เลิกแต่ดนแล้วบ่
รู้เรื่องราว เลย
โอ
ปีแล้วเจ้านี่
แล้ว
้ก็ยังว่า
โอเคเนาะเราก็สิถามเรื่องราวชีวิตคร่าวๆเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
อ่าทางน้องอยู่ใช้ชีวิตแบบสู้ชีวิตผู้เดียวซี้น่ะเป็นจั่งใดความรู้สึก
กะท้อ
มีท้อนำ
โดย
โอ้เพราะว่าคิดหาไปก็บ่มีเนาะ
คิดหาใส่พ่อแม่ก็พ่อแม่ก็บ่อยู่นำ
อืม โอ
คิดใส่ผัวก็ผัวก็หนีจาก
้ โอ้
ก็มาเลี้ยงลูกเดียว
โดย
โอ้เลี้ยงผู้เดียวเนาะ
โดย
โดยต้องสู้เนาะน้องเนาะ
อืม
โดย
โดย
อืมแล้วเราก็ถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะ
โดย
มันก็เพิ่นก็ว่าก็มีท้อแหน่เพิ่นว่าหากจุดหลักๆก็ทางเราเบิ่งหน้าตาสีหน้าเลาก็คือสิท้อ
โดย
โดย
เพราะว่าบ่มีคนพึ่งพาอาศัยเนาะ
โดยบ่
แม่น
แม่น
มีเสาหลักเนาะ
โดยบ่มีเสาหลักของครอบครัว
พึ่งตัวเอง
บัดบ่มีเงินน่ะลูกอยากกินขนมบัดคิดหาไผก็บ่มีจั่งซี้นะ
โดย แม่น แม่นแม่นแม่นโอ
โดย
โตผัดสิไป้หาบัด
บ่ได้
ลูกไปนำบัดซี้
ยากลูกเนาะ
โอ
ยากเนาะ
้ลำบาก
บางทีลูกว่าแม่อยากกินขนมก็นั่งไห้ได้เนาะเอื้อย
นั่งไห้
โดยแม่นเข้าใจจุดนี้
บ่มีเงินซื้อ ซื้อนมซื้อขนมให้ลูกน่ะเนาะ
เดี๋ยว โดย
แม่น
โดย
แม่น
โอ้เจ้าเจ้า
ติดหนี้แบบบ่มีเงินไปใช้เพิ่น
โอ้
คือว่าครอบครัวน้องเพิ่นก็เรียกว่าลำบากหลายเติบเนาะ
โดย
โดย
หลายเลยแหละเนาะ
<laughs>
บ่ได้เติบแหละหลายเลยแหละ
เจ้าเนาะ โอ้สู้ๆน้องเอ้ย
โดย
อืม แต่จังใดก็อย่าเนาะให้สู้
โดย
นี่ก็ทางทีมงานก็มาอัปเดตมาให้กำลังใจ
สู้ โดย
พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางนั้นทางเราก็เห็นใจอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าความรู้สึกเพิ่นก็อัดอั้นมาหลายเพิ่นว่าเว้าไปแล้วมันเจ็บใจเพิ่นว่า
แม่นเนาะ
เนาะ
โดย
งั้นเราก็สิบ่
สู้ๆเด้อ
อืม
ถามความรู้สึกเพิ่นเจาะลึกปานใดเนาะ
น้องเนาะ
อืม
เอาพอคร่าวๆหรือว่าพอรู้ก็พอเนาะ
โดย
นั่งน้อยนะอ่ะขนมยังอ่ะ
เอาแม่
นั่ง
หึ
อ่ะแม่ลูกขนมลูก
อ๋อคนนั้นก็ลูกสาว
อือฮึ
คนนี้บ่ลูกสาว
<laughs> ลูก นี่ลูกสาว
โดย
ลูกสาวกกเพิ่น
โอ้คนนี้บ่ผู้ใหญ่นะ
ชื่อ ชื่อหยัง
โดย
โอ
เนาะผู้น่ะ
้
สาวนิ่ง
ย
สาวนี่
ยัง
อืม
อืม
ลูกเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะ
แพงพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ใหญ่เนาะก็เข้าใจเนาะ
ถือว่าน้องเพิ่นก็
อ๋อ
โดย
สู้ชีวิตมาเนาะ
แม่นๆ
บางทีก็ไปขุดจิหล่อมาให้กินเขาก็บ่อยากอยากกินปิ้งไก่
โดย
บัดต้องใช้เงินซื้อบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
อืมเราบัดบ่มีเงินเพิ่นก็
แม่น
คิดไปก็ท้อของเพิ่นอยู่เนาะ
ตำมักแตงให้กินก็จ้ำตำมักแตง
แม่นเด็กน้อยเขาก็อยากกิ้นแบบ
โอ
เนาะ กินซี้นกินอิหยังไปจั่งซี้เขาก็กินเผ็ดนำผู้ใหญ่บ่ได้หั้นนะ
อืม
อาหารการกินของเด็กน้อยก็เขาก็สิกินคือผู้ใหญ่บ่ได้เนาะก็อยากลำบากแหน่เนาะ
โดย
แม่พากินก็กิน
คือน้องเพิ่นว่าหั้นแหละ
กินได้
กินได้บ่
กินได้เนาะ
กินได้
โอ้เพิ่นก็เก่งเนาะกินได้
ถือว่าเก่งเนาะ
<laughs>
ลูกอัน
มันบ่มีแนวกินแม่
และ
ลูกสาวพิณน่ะกินบ่ได้เดะลูก
กินบ่ได้ก็แม่ตำให้กินแล้วก็กิน
อ๋อ
อ๋อและทางเจ้านี่ก็ความรู้สึกของเจ้านี่เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปจ้ะความคิดเจ้านี่ยัง
ก็คิดบ่ออก
ยัง ยังคิดบ่ออกอยู่โอ
โดย
คิดอยากไปไทยอยู่บ่เนาะ
้
คิดอยากไปแต่มันก็บ่มีผู้เอาลูกให้
แบบยากลูกนะเนาะไป
แม่น
อ๋อบ่มีผู้เอาลูกให้
ไสก็ยากเด้
ลูกก็ยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ก็เราก็คือสิปล่อยวางได้เนาะ
ปู่ย่าเพิ่นบ่เอาให้บ่น้อง
ปู่ย่าก็เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
โอ
เพิ่นก็บ่
้
อ๋อ
เห็นหุ่ง
โดย
โอ
อ๋
้
เพิ่น
อ
เจ้า
ก็เอาให้บ่ได้
แบบพี่น้องเดะซะพี่น้องเพิ่นบ่เอาลูกให้บ่แบบเราสิได้ไปหาเงิน
เพิ่นก็
เพิ่นก็ลำบากยากคือกันเนาะ
ครอบครัวเพิ่นซี้นะ
มันก็
อ๋อ
ยากคือกันเนาะ
โดย
โดย
ยากคือกัน ถ้าเขาใหญ่อีกจักหน่อยจั่งว่า
โดยก็
นี่เขายังน้อยเนาะ
ก็ยากคือกันเนาะ
ประมาณสิบปีก็
โดย
เว้าถึง
ว่าเอาตัวรอดเนาะเลี้ยงหาตัวเองได้จั่งว่ากันอีก
โดย
นี่ยังน้อยอยู่เราผู้เป็นแม่เราก็บ่กล้าปะกล้าถิ้มเนาะ
โดย
อืม
เจ้าอ่าจั่ง
คือทางบ้านอันเรานี่ก็ไกลพอสมควรเนาะเฮาออกมานี่ก็ออกมาเถียงหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มีโอกาสที่จะ
โดย
ไปเห็นบ้านเพิ่นจักเทื่อ
อ่าไปเห็น บ้านของเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นถ้ามีโอกาสทาง เอฟ ซี ขอมาแล้วก็สิอ่าโทรนัดทางสาวเตี้ยเนาะมาเยี่ยมยามบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
แต่ว่าเรือนเพิ่นก็ยังบ่มีดอกเพราะว่าเรือนก็เป็นเรือนทาง
เรือนปู่เรือนเอื้อย
เอื้อย
แม่น
เรือนเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ยังอยู่ทางอยู่น้ำเอื้อยเนาะปัจจุบันนี้ก็
อืม
โดย
โดย
อืม
เพราะว่าเรือนเพิ่นก็ยังบ่มี
อืมพี่น้องเอ้ย
พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเราก็โอ้ลมกับเพิ่นเดิมๆเนาะ
แม่น
โดย
สิถามเพิ่นจั่งใดว่าใช้มีคำถามอยากถามเพิ่นบ่
โอ้ได้ข่อยมาเฮ็ด้เลขข่อยก็
โอ ว่าจั่งใดสาวพิณอยากรู้เรื่องราวเพิ่นหยังอีก
เห็นน้องเพิ่นก็
โอ้สาวพินก็
รู้สึก
อืม
สิบ่มีคำถามหลายปาน
นั่นน้องเพิ่นก็บ่อยาก
โอ
ใดเนาะ
้
ถามเพิ่นหลายนะ
จั่งซั้นจ้ะ
โดย
จั่งซั้นเราก็สิขอลาคลิปน้องเพิ่นเพียงเท่านี้เนาะ
อืม
ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดก็สู้เด้อน้องเด้อ
โดย
โดย
นี่ก็
อ่า
ขอให้น้องสู้
มาอัปเดตแล้วก็มา
อย่าอย่า
เนาะเป็นกำลัง
ให้กำลังใจกัน
คิดท้อ
ใจให้ทั้ง
อืม
เฮากันเนาะ
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือหรือว่าอยากนั่นน้องเพิ่นก็
โดย
ติดต่อมา
โดย
ได้เนาะหรือว่า
โดยทางช่อง
ทางช่องเนาะ
ทางช่องของบ่าวพรชัย Channel ก็ได้
โดย
หรือว่าบ่าวศรีราชหรือว่าบ่าวสีทอง Channel บ่
โดย
แล้วก็ช่องน้องแม่ปามี่เนาะ
โดยก็ยินดีเนาะ
โดย
โดยยินก็
ก็ยินดีช่วยเหลือ
น้องน้องแม่ปาเมก็ยินดีเนาะ
ยินดีต้อนรับ
โดย
โดย
ยินดีต้อนรับเนาะคนที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อ่าทางเฮาก็บ่มีอ่าทางเว้านำสาวเตี้ยแล้วก็สิได้อำลา
อ่าสิเอ่อว่าสิลองถามลองเบิ่งเนาะลองถามเบิ่งว่าอ่าถ้าสิมีคนแบบว่าอยากโอ้ลมคุยแบบฮักแพงนี่ฮักมักน้องนี่สิคุยบ่
โดย
ก็ย้านเพิ่นรับ
โอ
ภาระน้องบ่ได้
้
อืม
ถ้าสมมุติว่าถ้าเพิ่นรับได้นี่ทางน้องสิโอ้ลมคุยบ่
ถ้าเพิ่นรับได้ก็คุย
อืมคุยลองเบิ่งเนาะ
โดย
โอ้โดยโดย
โดย
น้องน้องสิเลือกบ่เนาะว่า
สิลอง ก็สิลองเปิด
เดี๋ยว
คุยทั้งลาวหรือทั้งไทยก็ได้หรือว่าหนุ่มไทยหนุ่มลาวน้องคุยได้บ่เนาะ
ใจให้เพิ่นเนาะ
ก็คุยได้
โดย
คุยได้ทั้งสองซี้นะ เพิ่นรับ
อืม
โดย
ภาระเราได้บ่
อ๋อ
เพราะว่าประเทศใดก็คุยได้เบิดเนาะโอ้ลมได้เบิดขอแค่
น้องก็คุยได้ โดย
แม่น
ว่ารับ
อืม
ที่ว่าน้องเป็นให้ได้เนาะ
โดย
รับสิ่งที่เพิ่นเคยอั่น
เอ่อ
ผ่านมานะคลิปอดีตอย่าง
ผ่านมาได้เนาะ
แล้วก็
เพิ่น
แม่น
มีทาง เอฟซีบ่าวสีพองหั้นแหละ
ปัจจุบันนี้นะ
อั่นทักมาว่าอยาก อยากลมกับเพิ่น
แต่ว่า
อยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะแต่ว่าก็ก็มักนำก็แม่นแต่ก็อยากช่วยเหลือ
โดย
โดย
ทางเพิ่นก็แม่นเนาะแต่ทางบ่าวสีพองนี่ก็ให้เพิ่นทักมาทางเฟซแต่เพิ่นก็ยังบ่ทักมาเทื่อ
แต่ว่า แม่น
ว่าอยากเอาเฟซน้องให้เพิ่นให้ก็ยังบ่ทักมาเทื่อแต่ที่แรกเพิ่นอยากแชตมาว่า
โดย
อยากได้เบอร์ทางน้องเพิ่นแต่ว่าทางบ่าวสีพองนี่ก็บ่มีเบอร์ว่ามีแต่เฟซ ทักมาทางเฟซเอาเด้อว่า
เลยมาอัปเดตว่าเพิ่นทักมาแล้วบ่เนาะอันนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องราวของเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ เนาะ อ่ะแล้ว
โดย
อ่า
เราก็จั่งใดจั่งใดก็ให้น้องสู้ๆเด้อเนาะ
โดยทาง
โดย
สู้กับชีวิตของน้อง
เฮาก็อ้าว ให้กำลังใจน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ขอให้น้องเพิ่นสู้ๆ
แล้วเราก็สิบ่มีหยังหลายเราก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
โดย
โดย
แล้วขอมุกขอบคุณที่ว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวสีฟองหรือว่าทุกช่องแหละที่เข้ามาเบิ่งเนาะ
โดย
ที่เข้ามาเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบก็ขอมุกขอบใจหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งก็ให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเบิดซุผู้ซุคน
น้อย
โดย
โดย
อ่า บ่าวสีฟองสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เพิ่นซื้อ ให้ลูกขนมกินเนาะเพราะว่าเทื่ออยากกินปิ้งไก่น้อยก็ได้ซื้อให้ลูกกินหั้นนะ ก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยให้เพิ่น เพราะว่า
นี่บ่าวคนไทยก็บ่มีหลายเนาะ
ซุมื้อนี้มัน บ่มีเงินมันก็ลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะน้องนะ
โดย
อันนี้ก็
อ่าอืม
ใจหลาย
อันนี้ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของจากบ่าวคนไทยเนาะ
มาใบสิบให้มี
เจ้า
โดย ไว้ซื้อขนมให้ลูกกินเนาะ
โดย
จะมีบ่ใบสิบ
บ่สิ่งก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะหน่อยบ่หลายพี่น้องเลย
มาใบซาว ใบซาว
ก็แบ่งปันกันเนาะอันนี้ก็อ่าให้ด้วยความเต็มใจหน่อยหลายก็บ่ให้ติบ่ให้ว่ากันเนาะ
โดย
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 อันนี้ก็น้ำจิตน้ำใจนะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เลย
โดยเนาะอันนี้แม่น้องปามี่ก็คือสิบ่มีหยังหลายเนาะก็มีเงินสามพันกีบเนาะ
รู้สึก
โดย
โดยอ่าสู้ๆน้อง
ขอบใจเด้อ
แม่น้องปามี่ก็ให้กำลังใจให้น้องสู้ในไปเพื่อลูกนั่นแหละ
โดย
โดย
โดยโอเคเนาะ
โดย
เอากาจะอำลาทั้งน้องเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
สบายดี
โดยสีบายดี
สบายดีเด้อ
อ่าสู้ๆเด้อน้องเนาะ
โดยสบายดี